แฟนบานตุรก,กีเฮยุนตุกตาและของลินลุงสนามเพื่อส่งกำลังใจให้เด็กน้อยที่ได้รับผลกระทบจากหเหตุแผ่นดินไหวข้างใหญ่ก่อนจะไปทำซุมข่าวอย่าลืมกดไลค์กดถึกใจและกดติดต,ต,ตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของพวกเราจากเหตุการแผ่นดินไหวข้างใหญ่ในประเทศต,ตรกกุรกีและซิลรียในวันที่6กุมภาพันธ์มาซึ่งในตรกกุรกีประเทศเดียวมีอาคารกว่า160,000หลังได้รับความเสียหาย สำหรับยอดผู้เสียชีวิตจากแผ่นดินไหวในตุรก,กีล่าสุดอยู่ที่44,001 8คนซึ่งถ้ารวมกับซีเรียจะหให้ยอดผู้เสียชีวิตพุ่งสูงถึง50,000คนล่าสุดในวันอาทิตย์ที่16กุมภาพันธ์มามีการแข่งขันเตะบาลลีกของตุรก,กีระหว่างสมสรเบซิสตัดกับอันตันยัสเปอร์ที่นครอิสตันบูซึ่งหลังจากเริ่มเตะไปได้4นาที17วินาที กรรมการได้เปายุดเกมส่วขาวเพื่อไว้อะไรเนื่องจากสุกอนตรรมแ่นดินไหวข้างนี้เกิดในเวลา4.17โมงนาทีโดยเฟนบานของทั้งสองทีมต่้งพ้อใจกนันนำตุ๊ก,กตาและเครื่องลินที่เตรียมมาจากบ้านโยนลงไปยังสนามเตะบานเพื่อเปลี่ยนสัญลักษณ์ของการส่งกำลังใจและเพื่อนำไปบริจาคให้กับเด็กน้อยที่ประสบภัยในข้างนี้เให้หนักเตะบาลและแฟนบานตั้งกั้นน้ำตาไว้บ่อยู่โดยความซาบซึ้งใจในขณะเดียวกันคนเบื่อในสนามตั้งพากัน ห้องประท้วงให้รัฐบาลลาออกเนื่องจากบุพใจที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภ,ภัยซ่าเกินไป ทางนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตุรกีได้สอบสวนผู้ต้องสงสัยกวัวหกห้อยคนที่คาดว่ามีส่วนฮับิโอบต่อเหตุอาคารหลายแห่งพังถล่มจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่โดยขณะนี้มีผู้ถูกจับกลุ่มตัวเลวหนึ่งห้อยแปดสิบสี่คนถือผู้หับเหมาเจ็ดสิบเก้าคนผู้ฮับิชอบทางกฎหมายด้านการสร้างอาคารเจ็ดสิบสี่คนเจ้าของอาคารสิบสามคนและผู้ดัดแปลงอาคารสิบแปดคนซึ่งคนเหล่านี้ภาษาชนเบื้องว่าซ่อกุงในการก่อสร้างเฮตให้ตึก ทนทานต่อแห่งสันสะเทือนบดได้พังทะลุมจะมีผู้บาดเจ็บและลุ่มตายเป็นจำนวนหลวงหลาย